สวัสดีครับพบกับก้องHana Channel นะครับ วันนี้ก้องจะพาเพื่อนๆมาพบกับเจ้าตัว X Series นะครับคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวสี่ประตูตัวเตี้ยครับ Cab โฟร์ X Series นั่นเอง วันนี้ก้องจะพามานอกสถานที่นิดนึงนะครับ ก็คือจะพามาวัดเออสถานที่นี่คือวัดถ้ำเขาปางนะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ขอยืมยืมสถานที่ใช้นิดนึง อ่ามาในส่วนของเจ้าตัวรถของกันกันก่อนเลยนะครับ ก็คือว่าเจ้า X Series คันนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับก้องเอามาส่งที่จังหวัด ลพบุรี ลูกค้าอยู่ลพบุรีนะครับ ก็เลย แวบมารีวิวให้เพื่อนๆ ในช่องก้องHana Channel ที่ผ่านเข้ามาชมนะครับ มาชมนิดนึงนะครับมาในส่วนของเจ้าตัว ภายหน้าก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างกล้องเดินเข้ามาใกล้เลยนะครับ วันนี้ก็จะรีวิวยาวไปเลยนะครับ จะไม่ได้ตัดอะไรมากก็คือในส่วนของตัวไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าคันนี้จะเป็นเออแบบ bi-beam นะครับ จะมีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในตัวนะครับ มีเออไฟ light guiding ให้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ จะมีเรื่องของไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวให้แล้วตอนนี้จะเป็นเป็นเออสเกิร์ตรอบคันนะครับ ดูจากสเกิร์ตก็คือจะเป็น อย่างนี้เลยคาร์บอนนะครับ ติดคาร์บอนมาให้อย่างนี้ ส่วนของกระจังหน้านะครับ X Series คันนี้ E คำว่า Isuzu จะเป็นสีแดง เนี่ยครับ ตัดด้วยแดงแดงดำนะครับ แดงดำเงา มี เออเรียกว่าสติ๊กเกอร์คำว่า X สัญลักษณ์สัญลักษณ์ X Series ให้นะครับ ยาวไปจนตัวข้างหลังเลย มาข้างๆครับ มาส่วนของข้างๆนะครับ เออในส่วนของคันนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนในส่วนของเรื่องล้อแม็ก ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบแต่งซิ่งนิดนึงนะครับกองอะไรจัดให้มา คันนี้จะเป็นในส่วนของแม็กเวลนะครับแม็กเวลสิบแปด คันนี้ก็คือขนาดยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นี่คือล้อหน้าล้อหลังจะไม่เท่ากันนะครับสลัก X อยู่ข้างๆรถ มีไฟ เอ่อไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ติดฟิล์มดำให้อยู่ที่ หกสิบแปดสิบ รอบคัน มีส่วนของกันสาดเพิ่มเข้ามาให้แล้ว แล้วก็คันนี้จะติดเรื่องของเออเขาเรียกว่า ของตกแต่งภายในนิดนึงนะครับ แต่ก็มารีวิวให้ มาในส่วนของข้างๆครับคันนี้เออรองรับในเรื่องของน้ำมันดีเซล บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นั่นเอง ข้างหลังนะครับ ก็จะเท่ๆอย่างนี้เลย อันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ลูกค้ามาแล้วนะครับ แต่งมาสปอร์ตๆอย่างนี้เลย จะออกรมดำนิดนึงนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Isuzu สีแดงคำว่า D-Max นะครับ แล้วก็สเกิร์ต หลัง ซึ่งตัวเตี้ยนะครับ จะไม่มีกันชนท้ายที่ก้องเคยบอกนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของ เออสเกิร์ตมาให้ สัญลักษณ์ X Series นะครับ วันนี้เราจะไปงานไวๆนะครับ เพราะว่านอกสถานที่จริงๆวันนี้เลียวที่จริงก็อยากจะทำแบบว่ารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แต่ว่าเอามาเน้นเรื่องของเพื่อนๆที่สนใจรถ Isuzu ดีกว่า ตัวที่กล้องให้ไปจะเป็นข้อมูลคร่าวๆของเจ้าตัว Cab โฟร์ X Series นะครับ อยู่ที่ราคาของน้องเขาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเตี้ยของตัวเจ้า สี่ ประตู เป็นข้อมูลคร่าวๆที่จะให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ในการของแต่งในส่วนของ X Series นะครับคันนี้เปลี่ยนแม็กเข้ามา ว่าจะเป็นรูปแบบไหน เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะไม่ชอบล้อแม็กของเจ้าตัว X Series เนาะก็เลยเอาแม็กแต่งเข้ามาเพิ่มความซิ่งเข้าไปอีกระดับหนึ่ง ในส่วนของเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นคันนี้เอออยู่ที่ลูกค้าชอบหรือต้องการนะครับ หรือเพื่อนๆต้องการ อย่างเช่นลูกค้าบางบางท่านบอกว่าต้องการแบบเออคุณก้องผมมีงบน้อย ออกรถคันนี้ได้ไหม แต่งอย่างนี้ได้ไหม ลองเข้ามาคุยดูนะครับ เพราะว่าทำได้แน่นอนลูกค้าแต่ละท่านเครดิตไม่เหมือนกันอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยครับ จะดาวน์ต่ำใช้เงินออกรถน้อย หรือเน้นในเรื่องของดอกเบี้ยอะไรครับโปรอะไรยังไงลองเข้ามาคุยดูก่อนเพราะว่ากล้องจะเลือกโปรโมชั่นที่เข้ากับลูกค้ามากที่สุด และเรื่องของรถการใช้งานลองมาคุยเรื่องของว่าลูกค้าแต่ท่านเหมาะกับรถรุ่นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวกล้องแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก้องก็จะขอจบคลิปคร่าวๆเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่ากล้องจะพาเพื่อนๆมารับชมเออรุ่นไหน แต่อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาฝากกดไลค์กด subscribe ช่องก้องHana Channel หน่อยนะครับ วันนี้ก็จะ real ๆอย่างนี้เลยครับว่ากล้องออกมาสถานที่นอกจริง ๆ ส่งรถจริง ๆ ไม่ได้แบบว่า make up อะไรเลยทั้งนี้ทั้งสิ้นนะครับ ก็ขออนุญาตลูกค้าแล้วว่าขอแวะออกมารีวิวรถลูกค้าหน่อยนะครับ ว่าอะไรยังไง วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา สวัสดีครับ